สาม วิธีป้องกันไม่ให้เลือดเป็นกรดค่ะ คนเราเนี่ยจะมีค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดสี่ เลือดเนี่ยก็จะมีความสมดุลในระดับหนึ่งที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แต่ว่าปัจจุบันนี้ด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆ อาหารการกิน แล้วก็ภาวะต่างๆในชีวิตของคนเราเนี่ยทำให้มีคนที่มีภาวะเลือดเป็นกรดเนี่ยเพิ่มมากขึ้น หลักๆเลยก็คือ สาม ข้อ ก็คือ หนึ่ง เรื่องของมลภาวะ ซึ่งอันนี้อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเราอาจจะต้องใช้เครื่องฟอกอากาศหรืออะไรมาช่วยเหลือทำให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงมากขึ้น และอันดับสองก็คืออาหารค่ะ อาหารจำพวกฟาสต์ฟู้ด ชากาแฟ หรือไขมันบางชนิด ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเร่งทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรดมากขึ้น จึงควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้ค่ะ และอันดับที่สามก็คือภาวะความเครียดค่ะ ในชีวิตของโลกปัจจุบันนี้ความเครียดมีมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของโรคร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นมารุมเร้า เราต้องผ่อนคลายความเครียดโดยการที่ไปออกกำลังกายและนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เท่านี้คุณก็สามารถลดภาวะความเป็นกรดของเลือดได้ โดยการหนึ่งอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม สอง รับประทานอาหารให้ถูกต้อง และสาม ลดภาวะความเครียดค่ะ หากคุณสนใจสาระความรู้ดีๆแบบนี้ สามารถติดตามเราได้ที่เพจบ้านขนมตู้จินดาค่ะ